ครับ Aun นวโลหะมาแล้วนะครับ วันนี้จะนำมาเสนออะไรก็คือ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ผมได้ลงใน YouTube ไว้เมื่อได้สักครู่นี้นะครับ ได้ พักใหญ่ๆของผมได้ไปกราบ คุณแม่บุญเรือนนะครับ โตบุญเติม ที่วัดสัมพันธวงศ์เยาวราช ก็ ไม่เคยได้ไปวัดนี้เลย แต่ว่ามีเหตุดลใจคุณแม่ดลใจให้ไปกราบท่าน ก็เลยต้องพากันไป พาภรรยาสุดสวยของผมไป แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะ ได้ไปกราบท่าน แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ไปบูชาพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนด้วย แต่ว่าแฟนตั้งใจอยากจะไปมาก แล้วก็ไม่คิดว่าราคา จะแพง <laughs> แพงมาก อันนี้เป็นย้อนยุคนะครับ เป็นย้อนยุคของ ท่านอาจารย์ลักษณ์ ศรีเกตนะครับ เป็นผู้สร้าง นี่ <coughs> ว่าจังหวะว่าท่านเป็นได้สร้าง นี่ พระพุทโธน้อยนะครับ นี่ ย้อนยุคของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับ นี่ โดยการนำเอาผงพระพุทโธน้อยยุคเก่าที่ชำรุดและพระผงควรจากเกจิดังยุคเก่ายุคใหม่มากมายมวลสารในการจัดสร้างนะครับ โอ้โห เยอะมาก มีทั้งนี่เลย พระผงพุทโธน้อยรุ่นแรกนะครับ ที่ชำรุด ที่แตกหักเนี่ย เยอะๆเลย มีเยอะมาก ก็ได้เมตตาจากพระคุณท่านได้มอบให้กับ อาจารย์ลักษณ์ศรีเกต แล้วก็ยังมี สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม ที่ชำรุดนะครับ เอามาบดผสม แล้วยังมีของวัดเกตชัยโยนะครับ ของอาจารย์ ลักษณ์เกตศรีแก้วเองที่หักครึ่งองค์ท่านเล่าฟังว่าหักครึ่งองค์ ก็นำมาผสม นำมาผสมมวลสาร แล้วก็ยังมีเกจิ อาจารย์หลวงปู่มหาศิลา พระ ครูบาอริยชาติก็ได้นำมวลสารนะครับ มาให้อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตเข้ามา ผสม ในพุทโธน้อยย้อนยุคของคุณแม่บุญเรืองโตบุญเติมนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีอาจารย์เกจิดังๆหลายรูปนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ มาร่วมปลุกเสก มีหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับ มหาศิลาในพิธีร่วมปลุกเสก แล้วก็จำนวนจัดสร้างนะครับ ไม่มาก บอกไว้ก่อนเลยไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะจน อะไรแต่ละเนื้อ และที่นิยมสุดนะตอนนี้ก็คือเนื้อผงใบลาน ตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ เนื้อผงใบลานจะเป็นเนื้อที่นิยมที่สุด นะครับ อันนี้เนื้อผงพุทธคุณก็จะมีเนื้อผงสีขาวนะครับ พุทธคุณ เมตตามหานิยม เนื้อผงใบลานอยู่ยงคงกระพัน เนื้อปูนเสกนะครับ แล้วก็เนื้อดินเผา จำนวนนี้เป็นชุดนะครับชุด1ชุดมี4องค์นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก และชุดนี้จะมีเนื้อเดียวนะครับไม่ได้แยกค้าเนื้อนะครับแต่แยกแค่พิมพ์ชุดละ 1,500 ณ ตอนนี้นะครับ นำ ขายกันในไลฟ์สดอยู่ที่ 7,000 จาก 1,500 นะครับ 7,000 แล้ว และยิ่งจะเป็นเนื้อที่คะเนื้อนะครับมีเนื้อ4สีเลยอยู่ในกล่องเดียวกันเนี่ยกล่องละ 1,500 เนี่ย ตามขนาดเล็กใหญ่เนี่ย ก็ราคาเกือบหมื่น เฉพาะแค่องค์เดียวนะครับที่ผมเช่ามาเนี่ยองค์นี้องค์เดียวเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ด้วย ขอให้สุ่มหยิบเอานะครับว่าจะได้โดนเนื้อไหนเพราะในลังนี่จะมีหลายเนื้อก็จะมีเนื้อสี่เนื้อเนี่ยครับเนื้อพุทธคุณเนื้อใบลานเนื้อปูนเสกเนื้อดินเผา จะอยู่ในนั้น แล้วพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นั้นผมไม่รู้แต่ส่วนมากจะเป็นพิมพ์เล็กอยู่ในลัง ก็เลือกเอา ผมก็ได้อธิษฐาน คุณแม่บุญเรืองไว้ว่าอยากได้เนื้อใบลานก็ได้เนื้อใบลานสมใจครับนี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะพุทโธ นี่พระพุทโธนะครับแม่บุญเรือนโตบุญเติมย้อนยุคนะครับ พุทธาภิเษกในวันที่ เอาจับ ในวันที่25นะครับ25มกราคม2567ณ ประรำพิธีนะครับศาลากลางจังหวัดจันทบุรีเพราะว่าเงินสมทบของอาจารย์ลักษณ์เนี่ยจะไปช่วยสร้างที่พักนักกีฬาที่มาฝึกซ้อมนะครับที่จันทบุรี แล้วก็ วาระที่2ปลุกเสกนี่เลย ที่วัดของที่คุณแม่ บุญเรือนอยู่คือวัดสัมพันธวงศ์เยาวราชนี่คือวาระที่2นะครับวันที่11มีนา2567นะครับ ต้นกำเนิดของคุณแม่บุญเรือนเลย เรียกว่าวันที่วันนั้นวันแจกนะครับก็จะมีพระแจกแต่ว่าเป็นไม่ใช่ของอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตก็จะเป็นของทางวัดจะมีของทางวัดจัดสร้างอีกนะครับ แยกแบบเดี๋ยวคนจะงงว่าอุ้ย ไปที่วัดทำไมราคาถูกจังไหนผมบอกว่า1,000ที่วัดของที่วัดสร้างเองนะครับวัดสัมพันธวงศ์สร้างเองก็มีแต่ ในราคาที่ถูกคือ199 บาท499 บาท ไม่แพงไม่แพงแต่ถ้าเป็นของอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะครับต้องไปถามเขานะครับของอาจารย์ลักษณ์ศรีเกต องค์เนี่ยนะครับ 1,000 บาทเดี๋ยวมาดูนี่ ผมก็ได้อาราธนาฐานแล้วก็เปิด คือไม่ได้มองนะครับเอาแฟนหยิบสุ่มเอาเลยแล้วก็ได้เนื้อผงใบลานตามที่อยากได้ตอนแรกผมบอกขอเอาเนื้อผงใบลานเขาบอกต้องสุ่มเอา ว่าอย่างเงี้ยคนขายบอก นี่ครับ เนื้อผงใบลานกล่องก็จะมีหลายสีนะครับผ้ากำมะหยี่ แต่ละสีอยากคิดว่าเป็นสีส้มแล้วจะเป็นเนื้อผงใบลานก็บางทีก็ใส่มาแต่ว่าผมก็งงอยู่เหมือนกัน ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ กล่องด้านหลังกล่อง MPD เนาะ มีเบอร์โทร เดี๋ยวมาดูพระกันดีกว่า นี่ เนื้อผงใบลาน มวลสารสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จพุทโธน้อยรุ่นแรกนะครับที่แตกหักสมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับแล้วก็ มวลสารต่างๆของพระเกจิต่างๆนะครับที่มอบให้กับอาจารย์รักษ์ศรีเกตมาผสม ในพระพุทโธน้อยองค์นี้ ถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับเนื้อผงใบลานเนี่ยพิมพ์เฉพาะแค่พิมพ์เล็กก็อยู่หลักแสนแล้ว ถ้าพิมพ์จัมโบ้พิมพ์ใหญ่ก็จะอยู่ที่หลักล้าน เพราะว่าเห็น เซียนพระบอกว่าเนื้อผงใบลานนี้หายากที่สุด พิมพ์จัมโบ้นี่เท่าที่ผ่านมือมานะครับ20 กว่าปีที่ เล่นหามา อยู่ในมือผ่านมือมาแค่3องค์เองเนื้อผงใบลานก็เลยกลายเป็นเนื้อผงที่นิยมเพราะว่าเขาหายาก นี่สีขาวๆนี่น่าจะเป็นมวลสารของนี่นะครับพระสมเด็จนี่แหละ จะมีละออง ผสมมา แล้วก็ยังมี ของ มวลสารยาอะไรต่างๆของคุณแม่บุญเรือนที่มีอยู่ในตู้น่ะก็แบ่งออกมาผสมด้วย เอามวลสารนี้มาผสมด้วยนะครับ หนาอยู่นะครับหนาอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กโอ้พิมพ์เล็กนี่ครับเนื้อผงใบลานนี่ก็ถือว่าต่อไปก็จะมีราคาละตอนนี้พุ่งแล้วนะครับราคาในไลฟ์สดนี่ ประมูลจบอยู่ที่ 2,000 กว่าเนื้อธรรมดานะ เนื้ออื่นแต่ถ้าเป็นเนื้อผงใบลานปิดกันอยู่ที่ 4,000 นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ แต่ปิดไปแล้ว 4,000 เนื้อผงใบลานในไลฟ์สด ได้มวลสารเก่าเลยนะครับมาผสมไว้ ก็จะมีขาวๆนี่ก็คือ เศษผงบางขุนพรหมนะครับ พระเกศชัยโย สมเด็จวัดระฆังผสมอยู่ในนี้ แล้วก็มวลสาร ต่างๆ ต่อกลมชัดลึกนะครับนี่ มีปิ้นออกมาขอบขอบ เรียกว่าพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แล้วก็ใต้ฐานนี้ครับนี่ใต้นี้จะมีโค้ดตอกนะครับมีหมายเลขรันเบอร์นะครับ นี่ของผมได้967นะครับแล้วก็จะมีนี่ ตอกโค้ดกอไก่ น่าจะเป็นคำว่าอาจารย์ศรีเกตเนาะ ตัวย่อของท่าน962เอ้ย96เลขอะไรนะ96หรือ927 967ครับ967ถ้าเป็นเลขสวยก็จะมีราคาขึ้นไปอีกนะครับแม่ ตอบจำนวนนี้เลขนี้ยังอยู่หลักร้อยนะครับ น่าจะสร้างแค่พันกว่าองค์นะครับเนื้อผงใบลาน คนขายก็ยังชมว่าโอ้สมพรปากแล้วก็เป็นเนื้อที่หายากเลย เป็นหากัน ส่วนรุ่นแรกนี่ราคาไปไกลแล้วครับ แต่ไม่ได้ครับหลักหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลย อย่างน้อยๆก็ต้องมี 30,000 40,000 นะครับ ถ้าเนื้อผงใบลานนี่ก็น่าจะเกิน 40,000 ขึ้น องค์เล็กๆนี่ก็ต้องว่าด้วยแสนละครับเนื้อรุ่นแรกของใบลานนะ พิมพ์กลางก็ แสนกว่าแสนกลางพิมพ์ใหญ่ก็โอ้500,000แสนพิมพ์จัมโบ้ก็ล้านละ ก็องค์นี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับพอได้มาแล้วตอนก็ไปกราบ คุณแม่บุญเรือน ก็ได้นำพระองค์นี้นะครับ ไปวางไว้ที่ตักท่าน เพื่อให้คุณแม่ได้อธิษฐานจิต ใส่เข้ามาใน องค์นี้นะครับ นี่ ไปกราบขอท่านเลย อันนี้ให้ดูนะครับนี่ พุทโธน้อยรุ่นย้อนยุคนะครับนี่ มีเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับนี่ เนื้อปูนแดงเนื้อพุทธคุณเนื้อผงใบลาน แล้วก็เนื้อดินเผานี่ อาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตในพิธีนะครับนี่ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับก็ดูไป นี่นะครับนี่ มวลสารนะครับมวลสาร ที่ใส่เข้าไปนี่ครับนี่เป็น มวลสาร พระพุทโธน้อยรุ่นแรกนะครับนี่ ที่แตกหักอันนำมาผสมกัน แล้วก็มีพระอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่ใส่ไปในนี้นะครับนี่ พระผงของ ปูนแดงนะครับนี่ปูนแดง เอามาผสม ตามบทผสมเข้ากัน องค์นี้ นี่ครับนี่คุณย่า คุณแม่บุญเรือนนะครับผมก็ได้นำนี่พระพุทโธน้อยของผมนี่ ไปวางไว้ในนี้เลยนี่ในมือท่านเลย แล้วก็บอกให้ท่านอธิษฐานจิตลงใส่มาในนี้ด้วยนะครับนี่ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูก นี่ครับมวลสารที่เอาในนี้มาผสมด้วยนะครับ ผมก็เอาตรงเนี่ยครับพระพุทโธน้อยมาวางไว้ ให้ท่าน เมตตาอธิษฐานจิตใส่ลงไปอีกทีหนึ่งเรียกว่า องค์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเราก็ ห้อย พก ติดตัวไว้ได้เลยเลี่ยมทองเลยครับถูกไหม โอเคครับเดี๋ยวขอจบเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ว่าผมจะนำอะไรมาเสนออีกสวัสดีครับ